สวัสดีครับเด็กๆครับ วันนี้นะครับพบกับครูไผ่ในรูปแบบของคลิปวิดีโอการสอนครับ วันนี้ครูไผ่จะมาสอนนะครับเรียกว่าแนะนำดีกว่าเนาะเนื้อหาเรื่องแรกนะครับก็คือเรื่องของเซตชั้นม สี่ วิชาพื้นฐานนะครับ ก่อนเรียนนักเรียนอย่าลืมนะไปดาวน์โหลดเอกสารมาเรียบร้อยหรือยังเอ่ย ถ้าดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วเราไปเริ่มเนื้อหากันเลยดีกว่านะครับ ในเนื้อหาของ เรานั้นนะครับสิ่งที่เราจะมาเริ่มกันนะครับ ก็คือ ตัวนี้ครับ ไฟล์นะครับที่ครูไผ่ได้รับความอนุเคราะห์เนื้อหานะครับไฟล์นี้พิมพ์โดยคุณครูพัฒนาพลวันโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคมต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ อ่ะอย่างนั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับเด็กๆครับ ทีนี้นะครับในคลิปแรกเนี่ยนะครับก็จะเป็นเบสิกก่อนนะครับพื้นฐานในเรื่องของเซตนะครับเซตนะครับ หลายคนเรียนมาแล้วด้วยใช่ไหมครับแต่บางคนก็คือความรู้ใหม่นะครับอาจจะเคยพูดติดปากหรืออาจจะเคยได้ยินมา เรามาทำความรู้จักกับเขาหน่อยนะครับเซตเนี่ยเขาบอกว่าในทางคณิตศาสตร์ไม่นิยามความหมายลูกไม่นิยามความหมายแปลว่าอะไรครับ ก็คือ พูดมาก็รู้จัก เช่น อะไรครับ เซตนะครับของสีธงชาติไทยอะไรเงี้ยเราก็นึกออกใช่ไหมมันคืออะไรเซตของนักเรียนที่เข้าเรียนกับครูไผ่ตอนนี้อะไรเงี้ยนะครับนั้นการบ่งบอกของเซตตรงนี้นะครับเอาไว้ใช้บอกถึงกลุ่มคนนะครับสัตว์สิ่งของได้หมดเลยเช่นวัวหนึ่งฝูงเงี้ยที่อยู่เป็นฝูงๆเป็นกลุ่มๆนี่นะ นะครับช้างหนึ่งโขลงไม่ใช่โครง <laughs> ช้างหนึ่งโขลงแล้วก็นักฟุตบอลหนึ่งทีมเห็นไหมครับการอยู่แบบนี้คือเขาอยู่เป็นกลุ่ม เราจะเรียกนะครับ คำแทนนะครับที่เป็นกลุ่มเหล่านี้โดยใช้คำว่าเซตจากตะกี้นะครับอะไรนะวัวหนึ่งฝูงก็จะมาเป็นอะไรแทนครับลูกวัวหนึ่งเซต ช้างหนึ่งโขลงก็ช้างหนึ่งเซต นะครับนักฟุตบอลหนึ่งทีมก็นักฟุตบอลหนึ่งเซตก็ได้ครับแบบนี้นะครับนี่คือลักษณะของเอ่อการใช้คำแทนเซตตามความหมายนะครับ โอเค ทีนี้เราไปดูต่อนะครับมีข้อสังเกตนิดนึงลูกเขาบอกว่า เราไม่ใช้คำว่าเซตกับสิ่งที่บ่งบอกคุณภาพ อะไรคือบ่งบอกคุณภาพลูกเช่น เซตคนสวยเนี่ยอ้าวทำไมครับคนสวยความสวยใช่อะไรตัดสินความรู้สึกคนใช่ไหมเซตคนหล่ออย่างเงี้ยนะครับนะเซตของครูที่หล่อเซตของครูหน้าตาดีอย่างเงี้ย นะครับเราเราเรา เราไม่สามารถจะใช้คำนี้นะครับ คือคำว่าเซตเนี่ยเอามาใช้แทนกลุ่มคำเหล่านี้นะครับ ต่อไปครับ เรามาดูชื่อของเซตก่อน นะครับ เซตเนี่ยนะครับในการเขียนชื่อ เราจะใช้ตัวอักษร ภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ เน้นนะลูกนะว่าต้องเป็นตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ในภาษาอังกฤษเท่านั้นครับ ในการเขียนเป็นชื่อเซตนะเช่นอะไรครับเซต A เซต B เซต C อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใช้ตัวพิมพ์ใหญ่ ทีนี้แล้วสิ่งที่อยู่ในเซตอ่ะ สิ่งที่อยู่ในเซตเรียกว่าสมาชิกครับ แล้วสมาชิกเนี่ยเราก็จะใช้นะครับสัญลักษณ์ตัวนี้ครับ เป็นตัว E นะฮะโค้งๆนะครับ สมาชิกหรือ element หรือ member นะครับได้หมดเลยนะครับ สัญลักษณ์ก็คือตัว E โค้งๆตัวนี้ โอเคไหมครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าครูไผ่บอก A เป็นสมาชิกของเซต A ครับ เราจะเขียนแทนด้วย เอา A ตัวเล็กที่บอกว่าเป็นสมาชิกเนี่ยเอาไว้ข้างหน้า แล้วตามด้วยเครื่องหมายการเป็นสมาชิก นะครับ แล้วปิดท้ายด้วยชื่อของเซต นะครับ นี่คือแทนคำว่า A เป็นสมาชิกของเซต A นะครับ ต่อไปไปดู B ครับลูก ถ้า B ตัวเนี้ยไม่เป็นสมาชิกของเซต A เราจะเขียนแทนด้วยเขียนอะไรครับ ตัว B มาก่อนเนาะ แล้วสัญลักษณ์ที่ไม่เป็นสมาชิกก็จะคล้ายๆกับสมาชิก แต่มันก็จะมีขีดทับลงไป นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อเซต นะครับ อันนี้อ่านว่า B ไม่เป็นสมาชิกของเซต A ครับ ก่อนอื่นนะครับลูกนะหลังจากหลังจากเรารู้จักสัญลักษณ์คร่าวๆแล้ว ยังมีสัญลักษณ์แทนเซตที่เราควรทราบ นั่นแปลว่าสัญลักษณ์เหล่านี้จะมีสมาชิกค่อนข้างจะเยอะ นะครับ หรือมีสมาชิกไม่เยอะหรือไม่มีสมาชิกเลยก็ได้ แต่นักเรียนจะเจอสัญลักษณ์แบบนี้ ใน อะไรครับ เนื้อหาของเราค่อนข้างบ่อย ยกตัวอย่างเริ่มต้นที่ R ตัวใหญ่ครับ R ตัวนี้จะแทนเซตของจำนวนจริงนะฮะ เซตจำนวนจริงใช้ตัว R ใหญ่ นะ ถ้าจำนวนจริงบวกใช้ R บวก R ลบตรงนี้ก็คือแทนจำนวนจริงลบใช่ไหมฮะ ต่อไปครับตัว I I ก็คือ integer ตะกี้ R คือใช้ย่อมาจาก real numbers นะครับ พอ I ก็คือแทนจำนวนเต็ม เนาะ และจำนวนเต็มของเรามันไม่ได้มีแค่เต็มเดียวเนาะ มันก็จะมีเต็มบวก เต็มลบ อีกเต็มหนึ่งคือเต็มอะไรลูก ไม่ใช่เต็มบาท <laughs> เต็มศูนย์ใช่ไหมครับ ก็ใช้ I ของศูนย์นะครับ ต่อไปครับ ตรรกยะก็ใช้ตัว Q ตรรกยะใช้ Q ครับ Q บวกก็คือตรรกยะบวก Q ลบก็ตรรกยะลบเนาะแล้วถ้าอตรรกยะมันตรงข้ามใช่ไหมลูกเราก็เขียน Q แล้วก็มีขีดข้างบนแต่อ่านว่า Q prime อย่าอ่าน Q ขีดนะฮะอ่าน Q prime ครับและอีกสัญลักษณ์หนึ่งก็คือตัว N N ก็คือจำนวนนับครับนี่คือสัญลักษณ์ที่เราจะได้เจอจำไว้ให้ดีนะครับต่อไปลูกการเขียนเซตนะครับการเขียนเซตจะมีอยู่สองแบบแบบที่หนึ่งก็คือการเขียนเซตแบบแจกแจงสมาชิกครับแจกแจงสมาชิกตามชื่อเลยลูกเราจะเอาสมาชิกแต่ละตัวมาแจกแจงกันการเขียนเซตแบบนี้เนี่ยนะครับเขาจะต้องเขียนให้อยู่ในเครื่องหมายวงเล็บปีกานะหมายถึงว่าเอาสมาชิกทุกตัวเนี่ยเอาไปใส่ในวงเล็บปีกาและคั่นสมาชิกแต่ละตัวด้วยเครื่องหมายจุลภาคนะครับเช่นอ่ะไปดูตัวอย่างกันให้ A เป็นเซตที่ประกอบด้วยสมาชิก A B C อ่าแต่ชื่อเซตก็คือตัว A ใหญ่ใช่ไหมครับลูกวิธีการเขียนก็ไม่ยากครับเขียนชื่อเซตมาก่อนเขียนตัว A ใหญ่มาก่อนนะครับตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับแล้วอย่าลืมเปิดเซตด้วยเครื่องหมายวงเล็บปีกาแล้วเอาสมาชิกแต่ละตัวมาใส่เลยครับเอามาใส่ไว้ในวงเล็บปีกาตัวแรกคือตัว A เล็ก B เล็กแล้วก็ C เล็กอย่าลืมนะฮะระหว่าง A เล็ก B เล็กเนี่ยนะครับก็จะถูกคั่นด้วยเครื่องหมายคอมมาใช่ไหมก็จะมีเครื่องหมายคอมมาคั่นอยู่ในสมาชิกแต่ละตัวนะครับเรียบร้อยครับไม่ยากเลยตะกี้มีเปิดเซตนั่นใช่ไหมเปิดเซตด้วยเครื่องหมายวงเล็บปีกาแล้วก็ปิดเซตซะด้วยวงเล็บปีกาปิดนะครับนี่คือการเขียนเซตตัวอย่างแรกต่อไปตัวอย่างสองลูกถ้าให้ B เป็นเซตของจำนวนนับถ้า B เป็นเซตของจำนวนนับเราก็มาเขียน B กันเป็นเซตเลยครับแล้วเขียนเครื่องหมายเท่ากับปีกาเปิดแล้วเอาสมาชิกจำนวนนับครับมีอะไรบ้างจำนวนนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเยอะไหมฮะเยอะมากเลยแต่วิธีการเขียนง่ายๆลูกไปดูตัวอย่างเขียนหนึ่งคั่นคอมมาครับสองคอมมาครับสามคอมมาครับมีอีกเยอะใช่ไหมครับเราก็จะใช้สัญลักษณ์ dot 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 เนี่ยจุดสามจุดแทนนะครับในสิ่งที่บอกว่ายังมีอีกเยอะเลยฮะหลังจากเลขสามเป็นต้นไปซึ่งเราก็รู้ใช่ไหมมันคืออะไรสี่ ห้า หก เจ็ด แปดอะไรอย่างเงี้ยนะครับไปเรื่อยๆครับ ต่อไปเซต C ครับเซต C บอกว่าเป็นเซตจำนวนนับเหมือนกันครับแต่เป็นจำนวนนับที่น้อยกว่าห้าสิบ จำนวนนับที่น้อยกว่าห้าสิบเริ่มต้นที่ชื่อเซตครับเซต C ตามด้วยเครื่องหมาย เท่ากับ นะครับแล้วเปิดเซตด้วยเครื่องหมายวงเล็บปีกาเปิด เห็นไหมทีละ step นะครับทีละ step นะครับแล้วเอาสมาชิกแต่ละตัว มาเขียนครับ ใหญ่ไปเนาะ มีหนึ่ง สองสามไปเรื่อยๆใช่ไหมลูก มีเยอะเลย ไหนขี้เกียจเขียนใช่ไหม <laughs> ใช้จุดสามจุดแทนครับแล้วก็คอมมาขั้นแล้วก็จำนวนนับที่น้อยกว่าห้าสิบอ่ะ คืออะไรฮะสี่สิบเก้าแล้วก็เขียนสี่สิบเก้าแค่นี้พอครับรู้เรื่อง แล้วก็ปิดเซตซะ ด้วยเครื่องหมายวงเล็บปีกาปิด นี่คือการเขียนเซต แบบแจกแจงสมาชิกครับ อ่ะครูไผ่ลองให้ดูอีกหนึ่งตัวอย่าง ถ้าครูไผ่กำหนดเซต D นะครับบอกว่าเป็น เซต ของ ตัว อักษร ภาษาอังกฤษ ขออภัยนะครับ <coughs> จากคำว่า โควิด สิบเก้า อย่างนี้ มาลองเขียนกัน นะครับอ่ะเราก็เขียนชื่อเซต ตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับ ปีกาเปิด ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวแรกที่เจอก็คืออะไรครับ C ตามด้วย O V I แล้วก็ตัว D ใช่ไหมครับ มีไหม สัญลักษณ์ขีดกับเลขหนึ่งเลขเก้าไม่ถือเป็นตัวอักษร แล้วก็ปิดเซตนี่คือการเขียนเซตแบบแรกครับคือแบบแจกแจงสมาชิกครับ เข้าใจเนาะ <coughs> ต่อไปแบบที่สอง การเขียนเซตแบบ บอกเงื่อนไขครับ การเขียนเซตแบบบอกเงื่อนไขของสมาชิกครับ นะครับบอกว่าคือการเขียนเซตเนี่ยแทนสมาชิกทุกตัวของเซต นะครับ โดยอะไรครับโดยใช้ตัวแปรใช่ไหมครับในการบอกเงื่อนไขนะครับ ก็อยากกินน้ำแป๊บ นะ และหลังตัวแปรจะต้องมีเครื่องหมายนี้ครับลูกเครื่องหมายขีดทับอย่างเงี้ยนะครับแต่ไม่ได้อ่านว่าขีดนะอ่านว่าโดยที่ แล้วก็บอกเงื่อนไขไปเลยครับว่าสมาชิกนั้นมีสมบัติอย่างไรเช่นถ้าให้เซต A นะครับ เป็นเซต ชื่อเดือนในหนึ่งปี นะครับเราก็ใส่ชื่อเซตมาก่อน เท่ากับ เปิดเซตด้วยปีกาครับ ขอไปครับ เปิดเซตด้วยเครื่องหมายวงเล็บปีกาใช่ไหมครับแล้วมีสมาชิกครับตัวแรกก็คือ ที่เราใช้ก็คือตัว x ใช่ไหมลูกแล้วก็ขีดทับตัวนี้อ่านว่าโดยที่ และอธิบายมาเลยลูก x คืออะไร นะครับ x เป็นชื่อเดือนในหนึ่งปีนะฮะก็อธิบายไปเลยอันนี้คือเงื่อนไขแล้วก็ปิดเซตซะ นี่คือการเขียนเซตแบบบอกเงื่อนไขโดยง่ายครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนเลย นะครับดังนั้นสรุปการเขียนเซตมีสองแบบนะครับแบบที่หนึ่งก็คือการเขียนเซตแบบแจกแจงสมาชิกนะครับก็เอาสมาชิกแต่ละตัวเนี่ยเอาไปใส่ไว้ในเครื่องหมายวงเล็บปีกกาใช่ไหมคั่นแต่ละตัวด้วยเครื่องหมายคอมมานะครับแบบที่สองก็คือแบบบอกเงื่อนไข นะครับ เอาตัวแปรใช่ไหมครับลูกมาอธิบาย ว่าเราพูดถึงใครพูดถึงอะไรพูดถึงสมาชิกแบบไหนก็คืออธิบายลักษณะของเซตไปนะครับ ก่อนทำแบบฝึกหัดมีข้อสังเกตอยู่แค่สองข้อมาเช็คกัน ข้อสังเกตข้อที่หนึ่งลูกข้อที่หนึ่ง เขาบอกว่าสมาชิกของเซตซ้ำๆกันเขียนเพียงตัวเดียว หมายว่าอะไรครับ ยกตัวอย่างเช่นอ่ามาดูเซต A กัน เซต A เนี่ยมีสมาชิกก็คือหนึ่ง สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง มันซ้ำกันใช่ไหมครับมีเลขหนึ่งตั้งสามตัวมีเลขสองตั้งสามตัวแต่เวลาเขียนเซตนะครับตัวที่ซ้ำกันเขียนครั้งเดียวครับลูกดังนั้นไอ้หนึ่งสามตัวเนี้ยก็เขียนแค่ตัวเดียว ในขณะเดียวกันเลขสองใช่ไหมครับลูกแต่เลขสองสมาชิกสองเนี่ยก็มีถึงสามตัวแต่เราเขียนเพียงตัวเดียว เห็นไหมฮะ แล้วจำนวนสมาชิกเราจะนับยังไง ไปดูสัญลักษณ์ก่อน จำนวนสมาชิกใช้สัญลักษณ์ตัว n เล็ก นำหน้า นะครับวงเล็บเปิดแล้วมีชื่อเซตแล้วก็วงเล็บปิด นะครับดังนั้นจำนวนสมาชิกของเซต A ตะเกียให้ไปนับเซตที่เราเขียนแบบถูกต้องแล้วก็คือนับได้เพียงสองตัว ตัวซ้ำไม่นับครับนะครับ ต่อไปข้อสังเกตข้อที่สองการสลับที่กันระหว่างสมาชิกเนี่ย นะครับไม่ทำให้เซตเปลี่ยนแปลง อ่ะสมมุติเรามีเซตแรก มีสมาชิกคือหนึ่ง สอง สาม นะครับถ้าครูไผ่เขียนอีกเซตหนึ่งเป็นสาม สอง หนึ่ง มันก็เกิดจากการสลับที่กันเฉยๆใช่ไหมครับจากเซตตะกี้มานะครับเราจะถือว่าสองเซตเนี้ยสองเซตนี้ยังเป็นเซตเดียวกัน ไม่ทำให้เซตเปลี่ยนแปลงนะครับไม่ได้เกิดเป็นเซตใหม่นะครับหรือแม้แต่จะเขียนสอง หนึ่ง สาม ก็ถือว่าเป็นเซตเดิม นะครับแต่การเขียนเราเขียนแค่สลับที่กันเฉยๆเนาะนะครับ โอเค เห็นไหมครับ สรุป การรู้จักเซตไม่ยากครับ นะครับ เราก็จะให้นักเรียนเนี่ยได้ทำนะครับแบบฝึกทักษะที่หนึ่งนะครับ จะให้เวลาทำนะครับ พอนักเรียนทำเสร็จค่อยไปทำอะไรฮะ ไปเปิดดูเฉลยในคลิปต่อไป คลิปต่อไปครูไผ่จะทำเฉลยแบบฝึกหัดนะครับ เป็นแบบฝึกทักษะที่หนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้หากนักเรียนมีคำถามนะครับที่ไม่เข้าใจนะครับ ไปฝากคำถามในคลาสรูมของเรากันนะครับ หรือในไลน์กลุ่มก็ได้ หรือทักแชทมาหาครูไผ่ได้เลยนะครับ ยินดีจะตอบคำถามนักเรียน นะครับนักเรียนอย่าลืมนะครับ ไปทำแบบฝึกทักษะที่หนึ่งมาด้วย มีทั้งหมด หนึ่งข้อใหญ่ สองข้อใหญ่ สามข้อใหญ่ครับ นะครับ มีอยู่สามข้อใหญ่นะครับ ดังนั้นวันนี้ครูไผ่ขอจบการนำเสนอตอนที่หนึ่งนะครับ เรื่องเซตและการเขียนเซตไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ